มือนี้สิมือนี้สิมาเล่นเกมยัง
นอน ไท
ใช่
ย
ทายอะไร
ก็ไก่ถึงพอน้ำพู
ไก่ถึงฮอนก
เออ อ่ะ ปองปังป้อน เริ่มก่อนหมู
นอหนูนอเนนเหรอ
เอาหยังเอาตัวเดียว
ตัวเดียว
เอานอหนู
บ่มีไปต่อแถว
ขอขวด
ขวาขวา
ขอขวด เย้มี มาเอาเงิน
ว้าว
ขอขวดรับไป
อ้าวะ
ทายอีก เตะทายอีก
เออได้อีก
นอนเนน
นอนเน่นมี
เฮ้ยขึ้นวางดีนะว่า
อีเอาอย่างอีกอย่างอีก
โอเค
บมีไปต่อแถว
บอกไม่ไม่
บมีไปต่อแถว
มามา
วาดแอปเปิลว่าดี
ว้าเนี่ยเนี่ย
ไปเลยยี่สิบบาท
ว้า
เอาท่าอีก
ไม่หู
ไม่มีไปต่อแถว พี่ต้อม
เรือเรือ
ไม่มี
ลาลิง
ไม่มี
ชอช้าง
ช่อทางมี เย้ตายาวไปมังเก็บท้ายอีก
ขอขวดอ๋อนอหนู
ท้ายอีก หน้าหนู มีไหมมีไหมไม่มี
ไม่ไม่
บอยไม่บอมี
บไม่ไหวเอาแล้ว
สอโส
ฮะ
ซอโส
ซอโซบอมี
ลอลิง
ลอลิงบอมี
อ้าวยังไม่ลิงเจียนเจียนเจียน
คอละข้าง
คอละครังมี เอาเยอะมา
อะไรหา
โอ้บอกว่ากี่ก่อน
กลับไปเออดอกว่าเห็นดอก เอาท่าอีกท่าอีก
อู้กับสวยเอา
ไอ้บอกบอกว่าได้ยี่สิบก่อน
นอนเน่น
นอนเนนไปแล้วนอนเนน
รอเรือ
หรือยัง
แต่ล่อเรื่องเมื่อกี้
รอเรือ
ไม่มี ปักเกิดยัง
นอนหนู
โอ้มีท้ายตอนนอนหนูขอท้ายแล้ว
งองู
ไม่มี
เอ่อซาโซ
ไม่มีซอโซกับท้ายไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้
ยอยักษ์
ยอยักษ์มีเอาไปเลยครับสิบบาท
เป็นคนนี้
ครับ เอ๊ะเอ้ยท้ายอีกปอน
ได้สามสิบหอหีบ
หอหีบมี ครับอันยังอีก
อ่าขอไข่
ขอไข่ไม่มีครับ
เอ๊ะเอาเลย
ยอผู้หญิง
ไม่มีครับ
ออ่าง
ไม่ม
ของได้ยักบาทเหรอีนอนเน่น
ไม่มีเขาท่ายไปแล้ว
ผสมเฮา
ไม่มี
โอ้ยรอดเจ้าวะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอา
ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาไปต่อท้ายแถว ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ปอปลา
ไม่มีครับ ติ๊กตอกเบอร์วังสิบ
สอชิง
ชอชิง มี
สอสิงสอ
สวัสดีครับ อ๋อทายอีกทายอีก
ให้อีกรอบ
เอาปักเกอร์ทายอีก
ให้อีกรอบ
ติ๊ก
เอ่อทอทหาร
ไม่มี ติ๊กตอก ติ๊กตอกเอาคำใบบ่คิวมักไปเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอกยามเลิกเรียนมาคิวมักไปเล่น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอา
ติ๊กตอก
โคตรง่าย
หมดเวลา ติ๊กตอกติ๊กตอก
จะเอาไหนวะ
ติ๊กตอก
ทอ
ติ๊กตอก ติ๊ก
ทอฐาน
ตอกผิดไปต่อท้าย
ใบเห็นบ่น้าหนู
ผิดก็อย่าใบแล้วไอคิวมักเล่นนะ
ดอ ดอเด็ก
อหย่างวะ
ไม่ใช่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ลอจุลา
เออเอียไม่เอออย่างตัว
ลอจุลา
เออเอาเอากล่องฉัน
ก็ได้ยังบาทแล้ว
ยี่สิบ
กูได้สี่สิบบักเกิดได้เนี่ย
เอา
เอาเกิดขึ้นมาได้ต่อ
เฮ้ย
ปักเกอร์มาให้อีก อันสุดท้าย อันสุดท้ายเลยอันสุดท้ายยี่สิบบาท
เออ
อันสุดท้ายท้ายสุด อันสุดท้ายท้ายสุด
ขอควัน
ไม่มี
รอเรือ
ไม่มี
เราเหลือแล้ว
เอ่อ
เอาคำไปปะ
เอาฟ้า
ไม่มี
ว่าแหวน
ไม่ม
ขอีพึ่ง
ไม่มี
ขอคน
ไม่มี
รอเรือ
ผิด
เราเหลืออีก
ขอพึง
ผิด
อหย่างว่าดีอหย่างวะ
ว้าวยัง เอา
อหย่างวะเร็ว
ฮะ เกิด
รู้แล้ว ติ๊กตอก
ดาเด็ก
เอาไปแล้วเด้กว่าเอา
ผิด
ขอคน
ไปแล้ว
ผิด
นอนเอ็น
ผิด
ขอขวด
นอนเล่นเราแล้วเป็นไง
ผิด
ข้าผู้เฒ่า
ถูกต้อง ยี่สิบบาทสุดท้ายทอพุเท่า
อู้
เอาไป
บ้านได้ไหนก็มู
อ้าวกับร่วมโตร่วมโต ขอบคุณค่ะ